ไม่รู้จะพูดยังไง
เดียต่อยได้ไงเลยเนี่ย
ไม่รู้พูดยังไงอ่ามวย
อาพี่เดียแพ้ไง
อาวุธนี้คนละเอออาวุธนี้คนละ
ไอ้ยังแม่งเตะเตะปึ้มปึ้มแม่งเตะสามเส้นราคาน่าจะไปตายเลยไปยัดเข่าเลยนะมันกับ
ยังไงบ้างเมื่อกี้หมดห้ายกหมดสี่ยกขึ้นมายกห้าเรามองว่าเราเป็นยังไงบ้าง
คิดว่านำ
ที่เรานำอยู่ เราได้ลูกยังไงวันนี้ที่รู้ว่าดูเหนือกว่าเขาอยู่
นี่เราก็เตะเยอะกว่าที่ชนะมาวันนี้
นู่นไม่เตะตักทีมวยมาไม่ต่อย
แล้วแล้ว
ห้ายกห้ายกเตะสองครั้งมวย
ทรงเดิมนะครับจาก
ก็เดินเดินไปเรื่อย
ไม่เจ็บหรอกแต่
แต่เราไม่ได้เจ็บ
ใช่
มันลูก
ภาคสามเขาก็ขึ้นเป็นสองก่อนแล้ว ยังไงบ้างครับมีอีกครั้ง
ได้
เขาก็คงคงจะมีแหละ เพราะว่าเป็นมวยใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็คู่ชกมีไม่ค่อยเยอะ
อย่าต่อยเลยต่อยก็ไม่ชนะ
น้ำหนักเท่าไหร่
จากนี้ก็ได้แล้ว
เอาไม่ตายก็ไม่ชนะต่อยทำไม
ไฟต์ที่แล้วเราชนะมาเราก็ออกสไตล์นี้แหละ แต่ไฟต์นี้
แต่ไฟนี้ดีกว่าไฟเร็วอีกนะไฟนี้ต่อยสวยกว่าไฟเร็วอีกมวยไฟเร็วยังชนะเลยต่อย มองว่าจะเกือบจะแพ้ไฟเร็วแต่ไฟนี้มองว่า
สามยกที่มองเราได้เยอะ
ใช่มวย
ครบครบห้ายกเราตอนนั้นเรารู้สึกไงครับ
อาวุธเอ็นมาไฟเร็วแล้วไฟนี้
ก็ยังคิดว่าเราเดิน
เอ็นมา
อืมยังคิดว่าเรื่มๆเลยแล้วเห็นตอนที่หมดยกนี่แฟนมวยตะโกนว่าหนีอย่างเดียวเรารู้สึกไงบ้างกับเรา
ก็ถ้าเราเดินไปเราก็ต้องไปจับเข่าเขาเราก็เสียเปรียบอยู่แล้วถ้าเราเดินไปเขาก็รอจับอยู่แล้ว
เราก็
มวย
เขาบอกว่าเดิน
เราก็ชกตามเกมตามสไตล์ของเราเราก็มองว่าเราถอยเราก็ออกอาวุธทำได้เยอะ
เราถอยแต่เราก็เตะ
ไอ้พวกนี้มันฝั่งนี้มันมีอยู่นะแต่มันสู้ไม่ได้มันสู้กลุ่มใหญ่ไม่ได้
แล้วกูชกเรามาเป็นไงบ้างครับเฟอร์รี่
มาทรงเดิมก็แข็งแรง
แข็งแรงโดยรวมพอใจผลงานไหมวันนี้พอใจผลงานตัวเองไหมว่า ผลการชกมันจะไม่เป็นใจ มีตรงไหนที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขบ้างเลย
เราต้องเสริมกำลังแขนมากกว่านี้
อืม
ก็ถือว่าวันนี้อยากขอโทษครับสุดท้าย
โทษเสียบรรจงครับก็เสียเอครับที่ทำให้ผิดหวัง
ก็ถือว่า
ได้ครับ เป็นกำลังใจให้ครับ
แบบนี้หมด
เป็นกำลังใจให้ครับออม
เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับ
ค่อยค่อยพูดกันต่อไปไม่มีเรื่องพูด
เป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกพี่ด้วย
วันนี้วันนี้ วันนี้แล้วเที่ยงคืนแล้วเที่ยงคืนแล้วก็เป็นวันเกิด
ยังไงบ้างเขามองว่าเขาได้ลูกแข้งที่จะแจ้ง แล้วเราเรามองว่าเรามีลูกไหนวันนี้ขยันเดิน มีหลายคนมองว่าเราเนี่ยไปกินอะไรมา
ก็บำรุงดีบำรุงถึงครับทางค่ายดูแลเป็นอย่างดีครับ
ทำไมเดินทุกยกเลย
ก็สไตล์เราครับต้องทำให้พี่เขาหมดแรง
ครับผมแล้วเขาเตะเขาเตะเราเด็กเข้าหลายลูกเลยไม่มีอาการ
ไม่ไม่ยุบอะครับไม่ยุบ
เออไม่ยุบเราก็มองว่าลูกนี้ที่เราดูว่าเราก็ต้องเป็นผู้ชนะแล้วเฟอร์รารี่มายังไงบ้างมองไปมอง
ตอนนี้พี่ก็มาแข็งแรงแค่ทางไล่แขนมาดีเลยครับกำลังแขนก็มาดีครับไปเนี่ย
เพราะเราเราเองก็เดินไม่หยุดเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เราไอเดินจับนายตีเนี่ยเราเราเตรียมเกมเตรียมแผนมาจากค่ายครับ
เตรียมมาจากค่ายครับ
เพราะรู้แล้วว่าอยู่หานี่อาจจะโดนแข้งได้
ใช่ครับต้องทำยังไงก็ได้ให้พี่เขาเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวปลายครับแล้วเราจะได้คล่องตีง่ายๆครับ
แล้วขึ้นไปยกห้าแล้วก็เหมือนว่าเรามั่นใจว่าเราทำมาเยอะ
ครับ ก็ทางมุมก็บอกว่าพอแล้ว
พอแล้ว
แต่โดยรวมเขาก็มองว่าเขาก็ไม่น่าจะแพ้เรามีความรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ผมก็ตามกรรมการอีกครับเพราะผมต่อยมวยผมตัดสินไม่ได้เลยครับ
ครับผม
ยังไงก็อยู่ดู
ภาคที่สี่น้ำหนักเดิมเฟอร์รารี่บอกเป็นไปได้ดีไหม
สี่สองสี่สองสี่เอ็ดผมน่าจะไม่ไหวแล้ว
แค่กลางคืน
สี่สองครับ
สี่สองสี่เนี่ยนะ
กลางวันก็สี่สองสี่สี่น่าจะไม่ไหวแล้ว
สี่น่าจะเหนื่อยแล้วเพราะวันนี้เราก็ลดเยอะอยู่
ใช่ครับ
อืมแต่ว่าทีเดียวเดี๋ยวก็คุยกับทางด้านเสียหนึ่งบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะที่หนึ่งถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดชิ้น
วันวันนี้ เข้า
ชิ้นแรกเลยชิ้นแรกเลย
ใช่เที่ยงคืนเที่ยงคืนพอดีเลยวันวันเกิดพอดีครับวันนี้ ก็เป็นของขวัญก็จริงๆเอ่อมวยมาสามหน้านะ ผมก็ดูเราเราบรรยากาศอยู่ที่เราบรรยากาศมวยอยู่ที่เราอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อเราได้ผมว่าปลายยกสี่อะเราได้จังหวะเอี้ยวลูกดอกสุดท้ายดอกนั้นอะไรเงี้ยครับผมว่าก็จริงๆเขาก็มาดีแต่เพียงแต่เขาเขาเตะเราเนี่ยมันมันมันไม่ยุบไงแล้วเราเราเราเวลาเราขึ้นคอเราเป็นตัวผู้ตลอดอะไรเงี้ยกรรมการเขาต้องดูดูจริงจริงการการดูของกรรมการกับคนดูทางบ้านมันอาจจะไม่เหมือนกันเลยอย่าดราม่าผมนะผมผมผมก็ไม่ได้เป็นเป็นเป็นคนตัดสินอะไรเงี้ยผมไม่เป็นคนตัดสินอะไรเงี้ยครับก็จริง ๆ เวลาเราไฟท์ที่เราชนะ ไม่ให้เราชนะก็ก็ก็มีไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะเนี่ยมันก็ดูได้สามมวยมันอย่างเงี้ยครับ จริง ๆ นะผมบอกเลย การมวยออกมาแบบนี้นะ ต้องไปต้องต้องต้องชมคนจัด คนจัดจัดมวยออกมาอย่างนี้อะไรเงี้ยผมว่าคู่นี้ต่อยได้อีกครับได้ต่อยได้อีกแน่นอนถึงในในในกรุงเทพอะไรก็ต่อยได้อีกแน่นอน
แต่ว่าตอนนี้ก็ทางออสการ์ขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่ง
ครับใช่ครับใช่ครับ แต่ว่าเรื่องน้ำหนักเท่านั้นเองเพราะว่าเราดูว่าน้ำหนักเราเราไหวขนาดไหนด้วยอะไรเงี้ยครับ
เป้าเป้าหมายครั้งต่อไปของตะเภาแก้วสี่หนึ่งวางวางไว้ยังไงบ้าง
ก็เห็นที่เห็นผมเซียนมวยเขาเขาเขาลงรายการแต่ผมไม่รู้นะผมต้อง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 ดูว่าเขาจะ
การใหญ่ของเซียน
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่รู้นะไอ้ที่ผมผมเขาแค่พูด
ยังไม่ได้มีการพูดคุยนะ
มีบะมีแล้วแต่ว่าเขาดูไฟนี้ก่อน แบบเหมือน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 ถ้าเป็นเราเข้าชิงเราก็เข้าเหมือนเราเข้าชิงแล้วเราก็ไม่รู้อีกผู้ต่อผู้ผู้ชกจะเป็นใครอะไรเงี้ยเราก็อะไรประมาณเนี้ยครับ
แต่ว่าเหมือนเป็นหนึ่งกังวลเลยนะตอนนี้เหมือนว่าร้อยสี่เอ็ดนี่ค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วเหมือนกัน
มันก็มวยมันเด็กมันโตนะมันเราอายุยี่สิบอะเราเราเพิ่งยังไม่ถึงยี่สิบเลยครับมันยังโตอะไรเงี้ยครับเขาก็เก่งเขาก็เก่งเขาก็เก่งแต่ว่ามวยมวยไทยมันเกี่ยวเรื่องบรรยากาศและการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องก็ต้องเข้าใจก็เข้าใจกันด้วยอะไรเงี้ยครับ มาได้รู้ยินแสดงแสดงความยินดี อ๋อได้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 เดี๋ยวครับมามามา
ก็เป็นลูกครับแสดงความยินดีกับผม
มาไว้มาไว้มาไว้